ความขัดแย้งก็ขัดแย้งกันเรื่องความเชื่อน่ะ
อือฮึ
แต่สำหรับฉันแล้วถ้าไปทำงานเป็นหมอยังไงฉันก็ ฉันก็มองเฉยๆนะเพราะว่า
อือฮึ
สุดท้ายแล้ว หมอเขาก็มีหน้าที่รักษา
ใช่ใช่ผมก็คง
แล้วเขาก็รักษาไม่เลือกคนอยู่แล้วอะ
อือฮึผมก็คงมุ่งเน้นไปที่การรักษาอย่างเดียวนะ เรื่องอื่นผมอาจจะไม่ได้สนใจนะ
ออกไปดูกันไหมดูสงบแล้วนะ
ได้ได้ได้
ลองเลือกเส้นทางดูนะ ก็ไม่ได้แย่หรอกสำหรับฉันนะหมอ
อ่าฮะ
เพราะว่า สำหรับฉันหมอที่แบ็กก็ เขาเรียกว่าไงถึง ยังไงก็ ก็คือหมอ
อือฮึใช่ใช่
ไม่ว่าหมอจากเมืองอื่นจะมาหรือไงถึงจะมีความขัดแย้งก็เขาก็คือหมอแค่มามีหน้าที่รักษา